วันนี้ถ้าคุณยังเทรดแบบคิดว่า ราคาน่าจะไปทางนั้น ผมบอกเลย คุณกำลังเล่นการพนันแบบมีกราฟประกอบ ไม่ใช่เทรด และนี่แหละคือเหตุผลที่คุณแพ้ซ้ำๆ ทั้งที่คุณตั้งใจดี อ่านข่าวทุกวัน วิเคราะห์ทุกอย่าง แต่สุดท้ายก็ยังเจ็บเหมือนเดิม เพราะคุณมีโรคเดียว โรคชอบทำนาย ตอนที่ หนึ่ง ทำไมเทรดเดอร์ชอบทำนายมากกว่าตามราคา มันง่าย เพราะทำนายทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองฉลาด รู้สึกว่าคุณคุมตลาดได้ รู้สึกว่าคุณเหนือราคา คุณลองฟังดีๆนะ ทุกครั้งที่คุณพูดว่า น่าจะขึ้นแล้ว มันแค่ลงมาทดสอบ มันคงดีดแหละ แบบนี้ต้องกลับตัวแล้วแหละ คุณกำลังโกหกตัวเอง เพื่อให้ตัวเองรู้สึกเก่ง แต่ราคามันไม่เคยสนใจว่าคุณคิดอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว มันไม่สนหนังสือที่คุณอ่าน มันไม่สน indicator ที่คุณเปิด มันไม่สนว่าเงินคุณจะหมดหรือไม่หมด ราคา สนแค่มันจะไปไหนต่อ ตามแรงซื้อขายจริง คุณจะเชื่อความคิด หรือเชื่อความจริง ตอนที่ สอง เทรดเดอร์ที่ทำนายเท่ากับเทรดเดอร์ที่แพ้ คนทำนายเท่ากับเดา คนเดาเท่ากับไม่มีข้อมูล คนไม่มีข้อมูลเท่ากับเสี่ยง และสุดท้าย คนเสี่ยงเท่ากับพัง อะไรทำให้เทรดเดอร์ทำนาย ความอยากถูก ความอยากคุมตลาด ความอยากรู้อนาคต ความกลัวเสียหน้า ความกลัว cut loss คุณรู้ไหมว่าอะไรดันเทรดเดอร์ให้พังเร็วที่สุด ไม่ใช่กราฟนะ คืออีโก้ของตัวเอง ตอนที่ สาม การตามราคาเท่ากับการอยู่ฝั่งผู้รอด การตามราคาไม่ใช่การเป็นเทรดเดอร์กระจอก ไม่ใช่ขี้ขลาด ไม่ใช่ไม่กล้าตัดสินใจ การตามราคาคือการยอมรับความจริงในตลาด ตลาดกำลังขึ้น ก็ขึ้นไปกับมัน ตลาดกำลังลง ก็ลงไปกับมัน ตลาดไม่มีแรง ก็อยู่เฉยๆ อย่าลืมนะ คนที่เจ็บหนักที่สุดในตลาดคือคนอยากเก่งในวันที่ตลาดไม่ต้องการความเก่งของเขา การตามราคาคือการลบอีโก้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่ได้เดา เราไม่ได้คาดหวัง เราไม่ได้คิดแทนตลาด เราแค่ฟังตลาด แล้วทำตาม ตอนที่ สี่ วิธีแปลงจากเทรดเดอร์ที่ทำนาย กลายเป็นเทรดเดอร์ตามราคา หนึ่ง. ไม่เปิดออเดอร์ เพราะคิดว่า เพราะความคิดไม่ใช่หลักฐาน ราคาเท่านั้นคือหลักฐานจริง ถ้าราคายังไม่ confirm เทรนด์คุณไม่มีสิทธิ์ยิง สอง. ต้องมี setup เดียวเท่านั้น ถ้าคุณมีหลาย setup คุณจะเลือก setup ที่ทำให้คุณรู้สึกถูก และสุดท้ายมันคือการทำนาย ไม่ใช่การเทรด สาม. อย่าคิดล่วงหน้า สาม ขั้นตอน คิดล่วงหน้าได้ แต่ต้องตามราคา ถ้าราคาทำ A เราทำ B ถ้าราคาทำ C เราทำ D ไม่ใช่ โอกาสสูงน่าจะเด้ง โอกาสน่าจะมาพร้อมข่าว พอคุณเริ่มใช้คำว่า น่าจะ คุณกลับไปเป็นนักพนันทันที สี่. Stop loss เท่ากับห้ามขยับ เทรดเดอร์ทำนายขยับ stop loss ตลอด เพราะยึดติดว่า เดี๋ยวมันกลับ และมันไม่กลับ มันลากให้คุณเจ็บลึกกว่าเดิม ห้า. เมื่อราคาไม่ชัด ไม่เทรด นี่คือบทที่โหดที่สุด เพราะเทรดเดอร์แพ้ เพราะอยากเทรด มากกว่าอยากรอด ไม่มีจังหวะ ไม่ยิง คุณไม่ใช่นักล่า ที่ต้องยิงให้ครบ ยี่สิบ นัดต่อวัน คุณคือมือสไนเปอร์ ยิงครั้งเดียว แต่แม่นพอที่จะเปลี่ยนพอร์ตได้ ตอนที่ ห้า ตัวอย่างภาพชัดๆ ตลาดกำลัง sideway เทรดเดอร์แบบทำนายจะพูดว่า มันน่าจะขึ้นนะ เหมือนจะไปเบรกแล้ว แต่เทรดเดอร์ตามราคาจะพูดว่า ยังไม่มีแรง ฉันไม่ยิง ตลาดเทรนด์ขึ้น คนทำนายจะเริ่มมองหาจุดกลับตัว แต่คนตามราคาจะมองว่า ตราบใดที่ยัง higher high higher low ฉันอยู่ฝั่ง buy เท่านั้น ตลาดเทรนลง คนทำนายจะพูดว่า มันลงเยอะแล้ว น่าจะเด้ง แต่คนตามราคาจะพูดว่า ตราบใดที่ยัง lower high lower low ฉันขายต่อ ตอนที่ หก คำเตือนสุดโหด แต่จริงที่สุด คุณไม่สามารถชนะตลาดได้ คุณทำได้อย่างเดียว คืออยู่ในฝั่งที่ตลาดกำลังเดินไป คนที่รวยในตลาดไม่ใช่ผู้ทำนายเก่ง แต่คือผู้ตามราคาอย่างมีวินัย จำไว้นี้เป็นทองคำของเทรดเดอร์ ตลาดไม่ได้สร้างมาเพื่อให้คุณถูก ตลาดสร้างมาเพื่อฆ่าคนที่อยากทำนาย ตอนจบ mindset วันนี้คุณต้องเลือกแล้วว่าคุณจะเป็นเทรดเดอร์จริง หรือนักเดาในตลาด เทรดเดอร์จริงคือตามราคา นักเดาคือทำนาย เทรดเดอร์จริงคือมีวินัย นักเดาคือหวัง เทรดเดอร์จริงคืออยู่รอด นักเดาคือหายไปจากวงการ ถ้าคุณต้องการความมั่นคงในเกมนี้ เลิกทำนาย เริ่มฟังราคา และเล่นตามมันอย่างมีหลักการ เพราะสุดท้าย คนไม่ทำนายคือคนที่อยู่รอด และคือคนที่เก็บเงินออกจากตลาดได้จริง ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ